สวัสดีครับ ในทุกๆที่ที่เราทำงานไม่ว่าจะเป็นในโรงงานใหญ่ๆ ไซต์ก่อสร้างที่วุ่นวาย หรือแม้กระทั่งในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ มันมีความเสี่ยงซ่อนอยู่เสมอเลยวันนี้ วันนี้เราเลยจะมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เปรียบเสมือนเกราะป้องกันที่สำคัญที่สุดสำหรับคนทำงาน นั่นก็คืออุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า PPE ครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงทำความเข้าใจเรื่องนี้กันใน 5 ประเด็นหลักๆ นะครับ เริ่มจากไปดูเรื่องจริงของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วมาทำความรู้จักกันว่า PPE เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จากนั้นเราจะไปเจาะลึก PPE ทั้ง 7 ประเภทหลักๆ แล้วก็ไปดูวิธีเลือกใช้และดูแลรักษาที่ถูกต้อง ปิดท้ายด้วยเรื่องสำคัญอย่างข้อกฎหมายและมาตรฐานต่างๆ ที่เราต้องรู้ครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องใหญ่ ก็เพราะว่าอันตรายในที่ทำงานเนี่ยมันมักจะมาแบบไม่ทันให้เราตั้งตัวเลยครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ นี่ไม่ใช่แค่สถิติทั่วไปนะ จากข้อมูลของสำนักงานประกันสังคม แค่ในปี 2565 ปีเดียว มีคนเจ็บป่วยจากการทำงานสูงถึง 76,000 กว่าราย มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ความเสี่ยงนี่มันอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ แล้วสาเหตุหลักๆ มันมาจากอะไรบ้าง ถ้าดูจากข้อมูลนะครับ จะเห็นชัดเลยว่า 3 อันดับแรกเนี่ยคือการถูกของมีคมบาดหรือทิ่มแทง ของตกใส่ทับ และก็การกระแทกหรือไปชนกับสิ่งของต่างๆ ซึ่งที่น่าสนใจก็คืออุบัติเหตุทั้งหมดนี้ จริง ๆ แล้วมันป้องกันได้นะครับ คำถามสำคัญเลยก็คือ ในเมื่อความเสี่ยงมันอยู่รอบตัวเราขนาดนี้ แล้วเราจะมีวิธีป้องกันตัวเองกับเพื่อนร่วมงานให้ปลอดภัยได้ยังไงล่ะครับ และคำตอบก็คือเจ้านี่แหละครับ PPE หรือว่าเกราะป้องกันส่วนบุคคล ซึ่งมันก็คือปราการด่านแรกเลยนะครับ ที่จะช่วยลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุพวกนั้นได้ ความหมายของ PPE นี่ก็ตรงไปตรงมาเลยครับ มันคืออุปกรณ์อะไรก็ตามที่ออกแบบมาให้เราสวมใส่บนร่างกาย เพื่อป้องกันอันตรายจากสภาพแวดล้อมในการทำงาน พูดง่ายๆก็คือเป็นการติดเกราะให้กับร่างกายของเรานั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าเกราะป้องกันที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โดยหลักๆแล้วนะครับ เขาจะแบ่งออกเป็น 7 ประเภทใหญ่ ๆ เพื่อป้องกันอวัยวะในส่วนที่แตกต่างกันไป ทั้ง 7 ประเภทนี้เรียกได้ว่าครอบคลุมตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับ ก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันศีรษะ ดวงตา หู ระบบทางเดินหายใจ มือ ลำตัว แล้วก็เท้า ซึ่งแต่ละอย่างก็ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับความเสี่ยงคนละแบบกันไป เริ่มจากส่วนที่สำคัญที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือศีรษะครับ หมวกนิรภัยหรือหมวก safety เนี่ย หน้าที่หลักของมันคือ ป้องกันการกระแทกแล้วก็ของตกใส่ ซึ่งจำเป็นมากๆในงานก่อสร้าง หรืองานในโรงงานอุตสาหกรรม ถัดมาคือดวงตาครับ อุปกรณ์พวกนี้ไม่ได้กันแค่เศษฝุ่นเศษวัสดุที่กระเด็นมานะ แต่ยังรวมไปถึงการป้องกันสารเคมีกระเด็นเข้าตา แล้วก็ป้องกันรังสีที่เป็นอันตรายด้วย ถือเป็นเกราะชิ้นสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับงานเจีย งานเชื่อม หรืองานในห้องแลบครับ ส่วนในที่ทำงานที่เสียงดังมาก ๆ เกิน 85 เดซิเบล ต่อเนื่องนาน ๆ ซึ่งเป็นระดับที่ทำลายการได้ยินของเราได้ในระยะยาวเลยนะ ที่อุดหูหรือที่ครอบหูจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากครับ เพื่อลดระดับเสียงให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย ระบบทางเดินหายใจของเราก็บอบบางมากนะครับ อุปกรณ์ป้องกันส่วนนี้ก็จะทำหน้าที่กรองอากาศที่เราหายใจเข้าไป ซึ่งก็มีตั้งแต่หน้ากากอนามัยธรรมดาธรรมดา ไปจนถึงอุปกรณ์ช่วยหายใจแบบมีถังอากาศ หรือที่เรียกว่า SCBA สำหรับใช้ในพื้นที่ที่มีอันตรายสูงโดยเฉพาะเลยครับ มือของเรานี่แหละครับ คืออวัยวะที่ต้องสัมผัสกับความเสี่ยงโดยตรงเลย จะเห็นว่าถุงมือนิรภัยจึงมีหลายแบบมาก มีทั้งถุงมือกันบาดสำหรับงานของมีคม ถุงมือป้องกันสารเคมี ถุงมือกันความร้อนสำหรับงานเชื่อม ไปจนถึงถุงมือกันไฟฟ้าสำหรับงานที่เกี่ยวกับไฟฟ้าแรงสูงเลย และสำหรับการป้องกันลำตัวและร่างกายทั้งหมด ก็จะมีชุดป้องกันที่ออกแบบมาเฉพาะทางไปเลย อย่างเช่น ชุดป้องกันสารเคมีที่ทนการกัดกร่อนได้ ชุดสะท้อนความร้อนสำหรับงานที่อุณหภูมิสูงมากๆ หรือชุดป้องกันเชื้อโรคทางการแพทย์ และส่วนสุดท้ายก็คือเท้าครับ รองเท้า safety เนี่ยไม่ได้มีดีแค่หัวเหล็กที่ช่วยกันของหนักตกใส่เท้านะครับ แต่ยังมีฟังก์ชันอื่น ๆ ด้วย อย่างเช่น การเสริมแผ่นเหล็กไว้ที่พื้นรองเท้าเพื่อป้องกันการเหยียบของมีคมทะลุ หรือคุณสมบัติในการป้องกันไฟฟ้าสถิตก็มีครับ การรู้จักอุปกรณ์เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการเลือกการใช้แล้วก็การดูแลรักษาให้ถูกวิธี เพื่อให้ PPE ที่เรามีเนี่ยทำหน้าที่ของมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพจริง ๆ หลักการง่ายๆ มีแค่ 3 ขั้นตอนเองครับ 1. คือเราต้องประเมินความเสี่ยงหน้างานให้ชัดเจนก่อน ว่าเราต้องการป้องกันอะไรกันแน่ 2. คือเลือกขนาดให้พอดีตัวและใส่สบาย เพราะถ้ามันคับไปหรือหลวมไปก็อาจจะสร้างปัญหาอื่นตามมาได้ และ 3 คือต้องเช็คให้แน่ใจว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้นผ่านมาตรฐานความปลอดภัย สไลด์นี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ เรื่องการดูแลรักษา อย่างหมวกนิรภัยเนี่ยเราก็ควรทำความสะอาด แล้วก็ตรวจเช็คสภาพอยู่เสมอๆ แต่สิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาดเลยก็คือ การไปเจาะรู ทาสี หรือเอาสารเคมีแรงๆมาทำความสะอาด เพราะมันจะทำให้โครงสร้างของหมวกเสียหาย และประสิทธิภาพในการป้องกันก็จะลดลงไปเยอะเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับ การสวมใส่ PPE ไม่ใช่แค่คำแนะนำนะ แต่มันเป็นข้อบังคับตามกฎหมายเลย แล้วตัวอุปกรณ์เองก็ต้องมีมาตรฐานรับรองคุณภาพด้วย ตามพรบความปลอดภัยปี 2554 มาตรา 22 เนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า ลูกจ้างมีหน้าที่สวมใส่ และดูแลรักษาอุปกรณ์ PPE ตลอดเวลาทำงาน ซึ่งก็หมายความว่านี่เป็นความรับผิดชอบร่วมกัน ทั้งของนายจ้างที่ต้องจัดหาให้ และของลูกจ้างที่ต้องใช้งานอย่างถูกต้องด้วย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนมันมีคุณภาพ ง่ายๆเลยครับ ให้มองหาสัญลักษณ์มาตรฐานพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นมอกของไทยเรา หรือมาตรฐานสากลอย่าง ISO EN NANSI และอื่นๆ ซึ่งสัญลักษณ์พวกนี้เป็นเครื่องหมายยืนยันว่าอุปกรณ์ชิ้นนั้นผ่านการทดสอบมาแล้ว และมีประสิทธิภาพในการป้องกันได้จริง ดังนั้นนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการตระหนักว่าความปลอดภัยมันเริ่มต้นที่การลงมือทำของเราเองคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันก็คือ เกราะป้องกันส่วนบุคคลที่พวกเราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้ มันอยู่ในสภาพที่พร้อมจะป้องกันอันตรายให้เราได้จริง ๆ แล้วหรือยัง